เจาะลึกสมาร์ทโฟน POCO F8 Ultra ที่เกิดมาเพื่อทำลายทุกขีดจำกัดด้านประสิทธิภาพ ที่บอกเลยว่า Ultra สมชื่อจริง ๆ ก่อนจะไปลุยเรื่องสเปคโคตรโหดของ POCO F8 Ultra อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง SnapIT ไว้เลย ตัวเครื่องนี้มาพร้อมกับชิปเซ็ตประมวลผลตัวล่าสุด Snapdragon 8 Elite Gen 5 สถาปัตยกรรม 3 นาโนเมตร ที่มี CPU 8 Core พร้อม Prime Core 2 ตัว พุ่งไปได้สูงสุดถึง 4.6 GHz ประมวลผลแบบฟ้าผ่า คู่กับ GPU Adreno ตัวล่าสุด และ Qualcomm AI Engine ที่ฉลาดล้ำ ทำให้การเล่นเกมระดับเทพอย่าง Genshin Impact หรือ Honkai Star Rail คือความราบรื่นไร้รอยต่อ ตัวเลือกหน่วยความจำก็สุดจัด RAM LPDDR5X ความเร็ว 9,600 เมกะไบต์ต่อวินาที มีให้เลือกทั้ง 12 GB บวก 256 GB หรือจัดเต็มที่ 16 GB บวก 512 GB โดยรอมแบบ UFS 4.1 ที่เร็วแรงมาก จอภาพก็ไม่น้อยหน้า AMOLED 19 นิ้ว ความละเอียดสูง 2608 คูณ 1200 รองรับสี 12 บิต สว่างจ้าถึง 3,500 nit แถมยังมี refresh rate 120 Hz และ Touch Sampling ในโหมดเกมเทอร์โบสูงสุดถึง 2,560 Hz ตอบสนองแบบทันทีทันใด และไม่ต้องกลัวมือเปียก จอรองรับการสัมผัสได้สบาย กล้องหลังมาแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ 50 ล้านพิกเซล 3 ตัว ทั้งกล้องหลักใช้เซ็นเซอร์ใหม่ Light Fusion 950 พร้อม OIS กล้องเทเล 50 ล้านพิกเซล ซูมระยะ 115 มิลลิเมตร มี OIS และกล้อง Ultra Wide 50 ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอได้ถึง 8K 30 เฟรม แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 6,500 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 100 วัตต์ และชาร์จไร้สาย 50 วัตต์ แค่เสียบแป๊บเดียวก็เต็ม พร้อมลุย ตัวเครื่องได้มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น IP68 มั่นใจได้เลย รุ่นนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย โดยมีราคาเริ่มต้นที่เร้าใจมาก รุ่น 12 GB บวก 256 GB ราคาเพียง 23,990 บาท และรุ่น 16 GB บวก 512 GB ราคา 25,990 บาทเท่านั้น โดยมีสีสุดเท่ให้เลือกคือ Denim Blue และ Black POCO F8 Ultra คือบทสรุปของนิยามคำว่าเรือธงที่แท้จริง เตรียมตัวให้พร้อมเพราะ POCO F8 Ultra จะมาเปลี่ยนประสบการณ์การใช้สมาร์ทโฟนของคุณไปตลอดกาล